เอามาพวกเธอจ๋างานก๊อปเกรดเอมาค่ะ ไก่ทอดหาดสมิลาจ้า อ่าเริ่มจากไก่นะคะสะโพกสามน่องค่ะ กระเทียมรากผักชีครึ่งค่ะพริกไทยค่ะผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะคะ ลูกยี่หร่ากับผักชีนะคะน้ำปลาซอสปรุงรสแล้วน้ำมันพืชค่ะ เรานวดรวมกันไปเลยนะคะอ่าพอเข้าแล้วเราโรยแป้งทอดกรอบไปสองทัพพีนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ จนมันเคลือบเคลือบไก่นะคะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า หอมแดงซอยค่ะ โรยด้วยแป้งทอดกรอบสองช้อนนะคะ น้ำไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นบุ้งบ้างบุ้งบ้างนะคะ อ่า ลงอ่ะ กระทะทองแดงค่ะ โรยลงไปเนี่ยนะคะ มันจะมีฟองๆหน่อย พอฟองหมดจะเริ่มเหลืองอย่างนี้นะคะ เราเอาขึ้นค่ะ สีประมาณนี้นะ เหมาะขนาดเลยค่ะ อ่า ตอนทอดไก่นะคะคุณ แป้งมันเหลืออย่าไปบอกใครนะ เอากระเทียมกลีบเล็กๆนะคลุกแล้วโรยลงไปเลย โอ้โห เคี้ยวมัน ไก่ทอดหาดใหญ่ไม่มีหรอก ไก่บ้านดิฉันมีค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคี้ยวมันขนาดเลยเธอเอ้ย เอาไก่ทอดเสร็จโรยหอมแดงจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไก่ทอดหาดสมิลาจ้า ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นต์กดแชร์ด้วยนะคะ enjoy ค่ะ